ภาษาจีนกลาง คำศัพท์ทั่วไปพร้อมประโยคตัวอย่างนะคะ เป็น อยู่ คือ 是是เขาเป็นใคร 他是谁เขาเป็นใคร 他是谁อันนี้คืออะไร这个是什么这个อันนี้是แปลว่าคือ什么อะไร这个是什么แล้ว了แล้ว了เขากลับบ้านแล้ว他已经回家了他แปลว่าเขา已经คือสถานการณ์นั้นนะคะ回แปลว่ากลับ家แปลว่าบ้าน他已经回家了他已经回家了เธอกินอะไรแล้วหรือยัง你有吃什么了吗你เธอคุณ有แปลว่ามีเหตุการณ์นั้นๆนะคะ吃กิน什么อะไร了吗หรือยัง你有吃什么了吗你有吃什么了吗นี่นี้这นี่นี้这ขนมนี้ของใคร这饼干是谁的这แปลว่านี้饼干ขนมนะคะ是เป็นอยู่คือ谁的ของใคร这饼干是谁的这饼干是谁的นี่เป็นของเธอใช่ไหม这是你的吗这นี่นะคะ是เป็น你的ของเธอมาแปลว่าไหม这是你的吗这是你的吗เคย过เคย过คุณอยู่เมืองไทยเคยเรียนภาษาจีนไหม เป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยนะคะ你在泰国有学过中文吗你เธอคุณ在แปลว่าอยู่泰国เมืองไทยประเทศไทย有แปลว่ามี学แปลว่าเรียนรู้学过เคยเรียน中文ก็คือภาษาจีนกลางนะคะมาแปลว่าไหม你在泰国有学过中文吗你在泰国有学过中文吗ฉันอยู่เมืองไทยไม่เคยพูดภาษาจีน我在泰国没有说过中文我ฉันผม在แปลว่าอยู่泰国ประเทศไทยเมืองไทย没有ไม่มี说แปลว่าพูด说过เคยพูดภาษาจีนก็คือ中文我在泰国没有说过中文我在泰国没有说过中文ใหญ่大ใหญ่大บ้านคุณหลังใหญ่มาก你的房子那么大你เธอคุณ你的ของคุณ房子แปลว่าบ้านนะคะ大แปลว่าใหญ่那么ก็คือใหญ่มาก那么大你的房子那么大你的房子那么大。
พี่ชายคนโตของฉันอยู่ไต้หวัน我的大哥在台湾我的ของฉันของผม 大แปลว่าใหญ่ 哥แปลว่าพี่ชาย 大哥ก็คือพี่ชายใหญ่ 在แปลว่าอยู่นะคะ ไต้หวันก็คือไต้หวัน我的大哥在台湾我的大哥在台湾สูง 高สูง 高คุณสูงเท่าไหร่你有多高你เธอคุณ有แปลว่ามีนะคะ 多高ก็คือสูงเท่าไหร่你有多高你有多高คุณสูงกว่าฉันเยอะมาก你比我高很多你เธอคุณ比คำนี้เป็นการเปรียบเทียบนะคะ我ฉันผม高แปลว่าสูง很แปลว่ามาก 多ก็คือเยอะ เยอะมาก你比我高很多你比我高很多ฉัน我ผม我ฉันไม่อยากเจอคุณอีก我不想再见你我ฉันผม不แปลว่าไม่นะคะเสียงแปลว่าอยากคิดคิดถึง แต่ในที่นี้แปลว่าอยากนะคะใจแปลว่าอีก เจียนแปลว่าพบเจอหรือว่าเจออีกใจเจียนก็คือเจอกันอีกนี้เธอคุณ我不想再见你我不想再见你แต่ว่าผมอยากเจอคุณมาก但是我很想见你但是แต่ว่านะคะ我ฉันผม很แปลว่ามากเสียงแปลว่าอยากนะคะเจียนแปลว่าเจอนี้เธอคุณ但是我很想见你但是我很想见你ไม่不ไม่不คุณไม่ต้องพูดอีกแล้ว你不要再说了你เธอคุณ不แปลว่าไม่เย่าแปลว่าเอาปูเย่าคือไม่เอาหรือว่าปูเย่าไม่ต้องก็ได้นะคะใจคืออีกโชแปลว่าพูดเลยแปลว่าแล้ว你不要再说了你不要再说了ผมไม่พูดไม่ได้我不说不行我ฉันผม不แปลว่าไม่โชแปลว่าพูด不แปลว่าไม่อีกครั้งหนึ่งสิงแปลว่าได้คำนี้我不说不行我不说不行เปิดไคเปิดไคช่วยเปิดไฟให้ฉันหน่อยปัง我开灯一下ปังมาจากคำว่าปังหมังแปลว่าช่วยเหลือนะคะปัง我ฉันผมใครแปลว่าเปิดตึงแปลว่าไฟนะคะเตี้ยนตึงก็แปลว่าไฟเหมือนกันอีเซียก็คือหน่อยปัง我开灯一下ปัง我开灯一下ฉันเปิดเครื่องจักรเครื่องนี้ไม่เป็น这机台我不会开这แปลว่านี้机台คือเครื่องจักรนะคะ这机台คือเครื่องจักรเครื่องนี้我ฉันหรือว่าผมปู้แปลว่าไม่หุยแปลว่าเป็นปูหุยคือไม่เป็นใครแปลว่าเปิด这机台我不会开这机台我不会开。
บน 上บน 上คุณขึ้นไปก่อนเลย你先上去吧你เธอคุณเซียนคำนี้แปลว่าก่อนนะคะ上แปลว่าขึ้น去แปลว่าไปขึ้นไป上去吧เป็นคำสร้อยนะคะ你先上去吧你先上去吧คุณขึ้นไปรอบนรถก่อน你先上车等我你เธอคุณเซียนแปลว่าก่อน上แปลว่าขึ้นเชอมาจากคำว่าเชอจือรถยนต์นะคะ上车คือขึ้นรถตึงแปลว่ารอ我ฉันผม你先上车等我你先上车等我มาไหลมาไหลคุณมาจากที่ไหน你来自哪里你เธอคุณไหลคือมาจากนะคะ哪里ที่ไหน你来自哪里你来自哪里ฉันมาจากเมืองไทย我来自泰国我ฉันผมไหลคือมา来自มาจาก泰国ประเทศไทยเมืองไทย我来自泰国我来自泰国คนเหลินคนเหลินคุณคือคนไทยใช่ไหม你是泰国人吗你เธอคุณ是คือ泰国人คนไทย吗ไหม你是泰国人吗你是泰国人吗ใช่ค่ะฉันเป็นคนไทย是的我是泰国人是的แปลว่าใช่ค่ะ我ฉันผม是เป็นอยู่คือคนไทยก็คือ泰国人是的我是泰国人是的我是泰国人อยู่หรือว่ากำลังใจใจคุณอยู่ที่ไหน你在哪里你เธอคุณใจแปลว่าอยู่哪里ที่ไหน你在哪里你在哪里คุณกำลังทำอะไร你在做什么你เธอคุณใจแปลว่ากำลัง做แปลว่าทำ什么อะไร你在做什么你在做什么เขาผู้ชาย他他เขาบอกฉันว่าเขาชอบเธอ他告诉我他喜欢你他เขา告诉แปลว่าบอกนะคะ我ฉันผมแล้วก็喜欢แปลว่าชอบนี้เธอคุณ他告诉我他喜欢你他告诉我他喜欢你ฉันไม่ชอบเขา我ฉันผมปู้แปลว่าไม่喜欢แปลว่าชอบ他แปลว่าเขา我不喜欢他我不喜欢他เขาผู้หญิง他他เขาเป็นเพื่อนสมัยเรียนของฉัน他是我的同学他เขา是แปลว่าเป็น我的ของฉันของผม同学ก็คือเพื่อนสมัยเรียนนะคะเพื่อนเรียนด้วยกัน他是我的同学他是我的同学。
เขาไม่ชอบใส่กระโปรง他不喜欢穿裙子他เขาผู้หญิงนะคะ不แปลว่าไม่喜欢ชอบ穿แปลว่าสวมใส่裙子กระโปรง他不喜欢穿裙子他不喜欢穿裙子。